จ้ะ ช่วงเช้าๆก็ นี่แหละจ้ะ เมื่อเช้านี่ตื่นมาแต่เช้านะ หมอกลงจ้ะนะ หมอกที่อังกฤษเริ่มลง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาถึงบ้านย่าแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 1 ทุ่มจ้ะนะ 1 ทุ่มกว่าๆที่บ้านย่า บ้านแม่สามีจ้ะนะ จอยก็เพิ่งรดน้ำต้นไม้ดอกไม้ให้ย่าเสร็จจ้ะนะ ย่าไปรับวันนี้แม่ย่าไปรับที่บ้าน แล้วจอยให้ย่าไปอาบน้ำจ้ะนะ แกไปโรงพยาบาลทำงาน แกทำนู่นทำนี่อ่ะเพื่อนๆนะ แกเหนื่อยละ แล้วก็จอยก็เลยรดน้ำต้นไม้นี่หิ้วน้ำมารดเนี่ยเยอะเลย เพิ่งเสร็จ แล้วก็ให้ย่าไปอาบน้ำจ้ะ ตอนนี้ย่ากำลังกินสลัดอยู่นะ กินพวกสลัดจ้ะ พวกผักๆอยู่จ้ะ เดี๋ยวจอยให้ดูเนี่ย ต้นพลุมของย่าปีนี้ไม่ดกเลยจ้ะนะ มีไม่ถึง 50 ลูกมั้งเนี่ย เนี่ย อันนี้คือพลุมบ้านย่านะ จะอร่อยมากเพื่อนๆนะ เขาจะเรียกว่าอะไรนะ กรีนเกรด กรีนเกรดอะไรนี่แหละเพื่อนๆนะ จะหวาน ถ้าสุกแล้วหวานหวานเพื่อนๆ หวานแบบหวานมาก แล้วก็จะมีลูกฟิชฟิชของแกเนี่ย หรือมะเดื่อเนี่ยแหละ มะเดื่อฝรั่งเนาะ มะเดื่อ ลูกมะเดื่อนะ เขาจะเรียกฟิชฟิชเนี่ยเพื่อนๆ ฟิชฟิชเนี่ย นี่ลูกฟิชฟิชเนี่ยต้องกินตอนสุกจ้ะนะ ลูกฟิชนั่นแหละ นี่ นี่จ้ะ เขาเรียกลูกฟิชเนาะ ที่บ้านย่าเนี่ย ดอกไม้ ต้นแอปเปิลย่าก็กำลังติดลูกจ้ะ นี่ เหมือนในสวนจอย แต่คนละสายพันธุ์เนาะ คนละสายพันธุ์นะเพื่อนๆเนี่ย ไอ้ดอกไอ้เนี่ย คาโมไมล์เนี่ยนะ คนละสายพันธุ์จ้ะ ไม่มีกลิ่นหอมนะเพื่อน กลิ่นขิวเหมือนขี้หนูนะ แอปเปิลนะเห็นไหม เต็มเลยจ้ะ ดก ปีนี้ต้นนี้ดกอยู่ ต้นนี้ไม่ดก นี่ ต้นนี้ไม่ดก ที่มองชี้ไปเนี่ย ไม่ดกจ้ะ นี่จ้ะ ช่วงเย็นๆที่บ้านย่าก็จะประมาณนี้เนาะ สตรอเบอรี่ที่จอยให้ย่ามาปลูกเห็นไหม เลื้อยทั่วอยู่นะ จอยบอกให้แกตัดจ้ะ ถ้าไม่ตัดเนี่ยโหแบบไปทั่วเลยเพื่อนๆ นี่ดอกกุหลาบ ไปดูดอกกุหลาบย่าสิ หอมไหมเนี่ย ดูสิ นี่เพื่อนๆ ไม่หอมจ้ะ เห็นไหมดอกไม้สวย อันนี้ต้นมันทนดีจริง นี่ ใครอยากได้ต้นไม้ใบด่าง เห็นไหมเนี่ย ด่างจริงไหมเพื่อนๆ ด่าง คือต้นอะไรอะ ด่างจริงๆเลยเนี่ย ด่างทั้งต้น อันนี้ไม่ใช่บลูเบอร์รี่นะเพื่อนๆนะ อันเนี้ยมันเมื่อก่อนมันเป็นดอกสีเหลืองๆอะนะ มันเป็นดอกสีเหลืองๆแล้วมันก็มาเป็นลูกสีเนี่ยนะ ไม่ใช่ไอ้นี่นะเพื่อนๆ ไม่ใช่บลูเบอร์รี่นะ อย่าไปเก็บกินนะเนี่ย กลับบ้านเก่าเลยนะ ถ้ากินเนี่ยจะบอกไว้ก่อน เนี่ย เห็นไหมใบดงใบด่าง จะเอาด่างขนาดไหนล่ะ เป็นจุด เป็นจุด เป็นจุดเลยเนี่ย ไม่พอ มีขนด้วย เออ พอลูบไปลูบมานี่มีขนสากๆด้วย <laughs> อันนี้ก็ใช่เนี่ย ด่าง ด่างเลยเนี่ย คันอีก เออ ไม่ อย่าไปซื้อเลยเพื่อนๆ ด่างแบบเนี้ย ลูบแล้วคันหมด เออ ไม่ต้องซื้อหรอก <laughs> บอกเขาให้ดูเขา บอกเขาให้ดูแล้วไม่ต้องไปซื้อหรอก ไม่ต้องไปซื้อ ด่างแบบเนี้ย ด่างแบบนี้ไม่ไหว ด่างแบบคันอย่างนี้แล้วยิบแล้วยิบเนี่ยฮะ ดีกว่า ไม่ต้องไปดูไปแล้วเพื่อนๆ ไอ้ด่างแบบอย่างนั้นอะ ดูที่อื่นดีกว่านะ ไปดูใบอย่างอื่นดีกว่า ใบอย่างอื่นก็ไม่ค่อยด่างหรอก ถ้าด่างก็เป็นแบบพวกเชื้อราเงี้ย ไป ย้อนแสงเพื่อนโทษที แมลงเข้าตา <laughs> แมลงบินเข้าตา แมลงเยอะ โชว์เข้าไปโชว์มา แมลงบินเข้าตา จะขัดเลยนะฮะ ต้นแอปเปิลต้นเนี้ยตั้งแต่ย่าตัดนะ ไม่มีลูกเลยจ้ะ พอตัดไปแล้วเนี่ยไม่มีลูกเลยนะ ต้นนี้คือเป็นต้นแอปเปิลที่แบบไว้ทำอาหาร วันนี้แกก็มาห้อยแล้วยุ่งยาวนู่น แกเดินอยู่นู่น ย่ากำลังกินอาหารเย็น กินสลัด แกเดินอยู่นะ นี่ ดอกไม้ สวยนะ ดอกกุหลาบเล็กๆอย่างเงี้ย เนาะ สวยเนาะ ไป เดิน ต้นนี้ไม่ใช่ต้นใบเตยนะเพื่อนๆ มันก็ไม่ใช่ต้นข้าวจ้ะ ต้นดอกไม้ แกเอาอะไรมาทิ้งตรงเนี้ย แกยังไม่ได้ไปขนไปทิ้งเลย แกตัด ทำนู่นทำนั่นทำนี่ของแกเนาะ อยู่คนเดียวอะยาย ตัด ในสวนหลังบ้านจ้ะ สวนหลังบ้านก็จะประมาณเนี้ย ช่วงเย็นๆ กระท่อมน้อย กระท่อมนง กระท่อมน้อย อยู่ตรงนั้นนอนได้จ้ะ บางคนก็นอน ขัดตาเลยนะ ไอ้แมลงบินเข้าตาเนี่ย จ้ะ ไป พาเดินอ้อมอย่างเงี้ยจ้ะ ให้เห็นวิวตามหลังจอย มันสวยเขียวชอุ่มอยู่จ้ะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ย แต่ช่วงหน้าหนาวก็ใบไม้ร่วงหมดเนาะ จ้ะ เดินไปเรื่อย เดี๋ยวถึงหน้าบ้าน ใกล้ถึงหน้าบ้านแล้วเพื่อนๆ นี่หน้าบ้านเดินอ้อม เดี๋ยวก็ตอนเช้าๆก็จะมีเสียงนกหัวขวานเนี่ย อยู่กับต้นไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยจ้ะ เนี่ยดอกลาเวนเดอร์ที่ว่าไปซื้อกับย่าวันนั้น งาม งามอยู่ งามของแกอยู่ ดอกอันนี้ก็ตอนวันที่ว่าแกไปซื้อกับจอยตอนวันที่ว่าพาจอยไปฉีดวัคซีนเนี่ย เห็นไหม สวยนะ แกจะไปซื้อมาอีก จอยก็ชอบ เผื่อจอยจะซื้อเหมือนกัน เดี๋ยววันไปฉีดวัคซีนถ้านั่นจอยจะซื้อไปอยู่ ซื้อไปห้อยนะ ในสวนหลังบ้านจอยอ่ะ อาจจะ บ้านย่าก็ประมาณนี้ คนแก่อยู่คนเดียวเพื่อน เอาอะไรมากมายเนาะ แต่ตอนเช้าๆจะถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าๆว่าให้ดูนะเพื่อนๆนะ สวัสดีจ้า สวัสดีช่วงเช้าๆจ้ะนะ วันนี้ก็จะออกไปเดินดูธรรมชาติในแถวภาคเหนือแถบชนบทจ้ะ เสียงแหบเสียงแห้งหน่อยนะเพื่อนๆนะ คิดไม่ค่อยออก ตื่นแต่เช้าเกิน ตื่นตั้งแต่ตี 4จ้ะนะ ได้ยินเสียงนงเสียงนกบ้านย่า นกเยอะนะ จอยก็จะดื่มกาแฟจ้ะ ดื่มกาแฟแล้วก็จะเตรียมตัวออกไปกันประมาณสัก 9 โมงกว่าๆจ้ะนะ 9 โมง 9 โมงเช้าจ้ะนะ บ้านเราก็เรียก 3 โมงเช้าเนาะ ที่นี่เขาเรียก 9 โมงเช้านะเพื่อนๆนะ ก็จะออกไปข้างนอกกันจ้ะ ช่วงนี้ออกไปรถจะติดจ้ะ โรงเรียนไง จอยกินคาปูชิโน่เนาะ แบบสำเร็จรูปจ้ะ ใส่ลงไป กินแบบอะไรแบบง่ายๆ ก็มีอยู่ ย่าก็มีกาแฟ มีชา มีอะไรจ้ะ แต่ว่าจอยอยากกินคาปูชิโน่นะ เสียงดังหน่อยนะเพื่อนๆนะ จ้ะ ช่วงเช้าๆก็ นี่แหละจ้ะ เมื่อเช้านี่ตื่นมาแต่เช้านะ หมอกลงจ้ะนะ หมอกที่อังกฤษเริ่มลง จอยจะพาไปที่ไหน เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ จะไปถ่ายพวกวิวธรรมชาติให้ดูจ้ะ ถ่ายแต่สวนเพื่อนๆก็คงจะเบื่อเนาะ จอยก็แบ่งเวลาช่วงเรียนปิดเทอมใช้เวลาอยู่กับแม่ย่าด้วย ครอบครัวด้วย สวนด้วย เพื่อนด้วย อย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ ก็จะเดินกับย่า แล้วก็จะไปดูทุ่งดอกลาเวนเดอร์จ้ะ ไม่รู้มันออกหรือยังนะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่เห็นคลิปลงก็แปลว่ายังไม่มี แต่ถ้าได้ไปก็จะถ่ายลงให้ดูจ้ะ โทษทีเสียงแหบนี่เพราะว่าไม่ใช่เป็นหวัดเป็นอะไรนะเพื่อนๆนะ จอยไปส่องกล้องเนาะ ส่องกล้องเกี่ยวกับตรวจ ส่องกล้องเกี่ยวกับที่ว่าจอยคิดว่าจอยเป็นกรดไหลย้อนจ้ะ อันนี้มันเป็นแก๊สจ้ะนะ มันเป็นกรดของแก๊สที่ตีขึ้นมาจ้ะนะ กรดของแก๊ส มันไม่ใช่เป็นน้ำนะเพื่อนๆ ไม่ใช่กรดไหลย้อนแบบน้ำ อันนี้คือกรดของแก๊สนะ แก๊สของกรด กรดของแก๊สอะไรประมาณนี้แหละ สับสนแล้วตอนเนี้ยนะ นั่นแหละจ้ะนะ มันเป็นแก๊ส กลายเป็นแก๊สตีขึ้นมันจะทรมานอยู่จ้ะ ย่าจอยเสียงเดินตะแลงตะแลงตะแลงจัดการแต่งตัวอยู่มั้งนะจ๊ะ ไป เราไปนั่งกินข้างนอกกันดีกว่า โอ้ย อากาศดีมากเลยจ้ะ ไม่ร้อนวันเนี้ย ยังไม่ร้อน สายๆอาจจะร้อนมากจ้ะนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ร้อนมากจ้ะ แก้วที่สองแล้วจ้ะนะ ได้ยินเสียงนกไหมเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ เสียงนก บ้านย่าก็ติดกับฟาร์มเลยนะเพื่อนๆนะ ติดกับฟาร์มก็จะมีบ้านอยู่สามสี่หลังในซอยเนี้ยจ้ะนะ สี่หลังนะ สี่หลังห้าหลังจ้ะ ห้าหลังนะ มีเพื่อนบ้านอยู่ห้าหลัง รวมทั้งของย่าด้วยก็หกเนาะ ตั้งแต่ทางเข้ามาเลยนะ ตั้งแต่ทางเข้าจนมาถึงบ้านย่าแล้วก็หลังสุดท้ายเนี่ย บ้านถัดย่าไปนี่คือบ้านหลังสุดท้ายนะ บ้านย่าก็ใกล้สุด ก็เหมือนกับเกือบสุดซอยอะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ อากาศก็วันนี้ก็โอเคจ้ะ อากาศดีเนาะ นกบิน ย่าอยู่คนเดียวนะเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งติดตามจอยมาใหม่เนาะ อาจจะไม่รู้ว่าทำไมจอยไม่เคยถ่ายพ่อปู่ พ่อปู่เสียไปได้ 3 ปีแล้วจ้ะนะ ย่าก็เลยอยู่คนเดียว ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาเป็นพ่อแม่ลูก แต่เขาไม่อยู่กันแบบพี่น้องหรือ ปู่หรือพ่อปู่แม่ย่านี่เขาจะไม่ค่อยรวมกันจ้ะเพราะว่า เขาชอบแบบความเป็นส่วนตัวนะเพื่อนๆนะเขาชอบอยู่ใครอยู่มันนะมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องภายในครอบครัวมากไงนะสำหรับครอบครัวจอยนะ ย่าเขาก็อยู่กับพ่อปู่สองคนลูกเต้านี่ก็มาเยี่ยมมาเยียนมานอนพักได้จ้ะนะ กินไปคุยกันไปจ้ะ ย่าก็อาบน้ำอยู่จ้ะนะ แกถ้าว่าแกยังแต่งตัวไม่พร้อมแกไม่ยอมออกกล้องนะเพื่อนๆนะก็เราก็ต้องเข้าใจเขาเนาะเพราะว่าเขาก็รู้อยู่ว่าเพราะเขายังแต่งตัวยังไม่สุภาพอย่างเงี้ยยังไม่พร้อมที่จะออกเขาก็ยังไม่ออกแต่ถ้าย่าพร้อมที่จะออกเราก็จะถ่ายจ้ะนะสายๆอาจจะได้ถ่ายแกสักนิดสักหน่อยถ้าแกพร้อมนะถ้าแกไม่พร้อมจอยไม่อยากเอากล้องไปจี้แกจ้ะนะ ไม่อยากไปบังคับอะนึกภาพออกไหมโทษทีเพื่อนๆที่ลูบๆนี่คือคันค่ะ <laughs> คันไปทั่ว ธรรมชาติดีจ้ะนะดีดี จอยอย่างที่จอยถ่ายไปเมื่อวานตอนจอยมาถึงอะเพื่อนๆนะจอยมาถึงก็รดน้ำต้นไม้ให้ย่ารดน้ำต้นไม้ถ่ายนิดๆหน่อยๆบริเวณนะบ้านย่าตอนเช้าก็ไม่ได้ถ่ายหรอกจ้ะเพราะว่า ได้ถ่ายไปเมื่อวานแล้วเนาะ ก็จะมาถ่ายแค่ว่าช่วงนั่งดื่มกาแฟแล้วก่อนที่จะออกนอกบ้านแค่นั้นนะจ๊ะแล้วก็ ไปถึงที่นู่นก็จะถ่ายให้ดู พอไปแต่เช้าไม่ได้ช่วงนี้โรงเรียนไง รถเขาไปรับไปส่งนักเรียนอ่ะเพื่อนๆผู้ปกครองไปส่งนักเรียนอะไรเงี้ย รถมันติดจ้ะช่วงโรงเรียนเนี่ย หลังจาก9 โมงเช้าอะจ้ะหลังจาก9 โมงเช้าก็จะ ถนนก็จะโล่งหน่อย ขับขี่ก็สะดวกเนาะแต่ว่าช่วงนี้มันจะรถติดจ้ะนะ ช่วงเช้าๆนี่คนเขาไปรับไปส่งนักเรียนไง นี่จ้ะบ้านย่าก็ประมาณนี้จอยจะไปถ่ายทุกซอกทุกมุมบ้านย่าไม่ได้นะเพื่อนๆนะเราต้อง รู้จักความเกรงใจอะจ้ะเพื่อนๆนี่ดอกไม้สวยๆเดี๋ยวให้ดูดอกไม้สักนิดกันแล้วกัน นี่ ก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวจอยก็ให้ดูดอกไม้ก่อนเพื่อนๆเนี่ย นะ สวยผึ้งชอบมาจ้ะทีแรกอะจอยจะปลูกที่ในสวนจอยมันลามไงเพื่อนๆนะจอยกลัวมันจะเป็นพุ่มขนาดนี้จอยเลยไม่ปลูกจ้ะ ดอกของย่าเมื่อวานจอยรดน้ำให้แก ไม่ใช่ดอกกุหลาบนะเพื่อนๆนะแต่คล้ายๆนี่จ้ะ เดี๋ยวจอยเอานี้ไปใส่ให้แกก่อนเมื่อวานแกบอกว่าแกลืม เอาน้ำใส่ในตรงเนี้ย ไปใส่ให้แกก่อนเพิ่ม แกลืมไง นี่ ใส่เพิ่ม ลงไป นี่ด้วย ใส่อย่างนี้จ้ะ เพราะแกเมื่อวานแกลืม เมื่อวานย่าลืมใส่จ้ะนะ จอยใส่ให้แกละ ไก่ป่าก็ไม่เห็นมาเลย วันนี้เงียบมากไก่ป่า สงสัยมันเบื่อย่า ย่าแบบว่าไม่ค่อยอยู่บ้านไง ไปเที่ยวบ่อย ไก่ป่าก็เลยแบบเปลี่ยนสถานที่หาการกินไงนะ นี่ไปบ้านข้างๆเนี่ย แล้วก็ไปบ้านข้างๆด้านเนี้ยจ้ะนะ เบื่อย่าไง <laughs> ไก่ป่าเบื่อ รอกินอาหารย่าไม่ได้ ไปที่อื่นเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ มันก็เลยเปลี่ยนพื้นที่จ้ะ โอเค ยังไงจอยก็จะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะเพื่อนๆนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย